สวัสดีครับตาอู๊ดบู๊ยแซ่บ สิ่งที่อยู่ทางหน้าพี่น้องนี่ ไม่ใช่อะไรอื่น เฮ็ดลาบน้องงัว นี่ไข่สาคิดว่าบ่แม่นลาบน้องงัว นี่จงไว้ซอยให้เบิ่งเลย ฮากกล้วยพี่น้องฮากกล้วย ลงไปเลย อืม ดูนะ รากกล้วย ตามขั้นตอน ตามขั้นตอน ข้าวคั่ว พริก สูตรนี้ ลาบใส่บีจักน้อยพี่น้อง มันจะลาบขม ลาบขมขม ปลา อืม อึบ อืม ผงแซ่บ ตามสูตร พริกโผซะก่อน คน นี่พี่น้องเครื่องเยอะของผมนะ อืม มาแล้วรสชาติ อืม ต่อไปก็ลงนี้พี่น้อง เพิ่มพริกสดลงไปอีก ต้นหอมเฮา ลงไป โอ้ กินข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ช่วยเลยกินข้าวคั่วผมนะ โอเค เรียบร้อย ครับ ลาบน้องวัว ไปครับพี่น้องยาว อืม บู๊ย แซ่บ ไปครับ ยาว